สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำการ์ดเมสเสจสินค้าแล้วก็บรอดแคสต์ส่งข้อความหาลูกค้านะคะ
นะคะแล้วก็เข้ามาที่หน้าหลักแล้วมาตรงการ์ด message นะคะ จากนั้นให้มากดสร้าง แล้วตรงนี้ก็ตั้งชื่อ อย่างของเหมียวเหมียวก็ตั้งชื่อว่าโปรโมชั่นนะคะ เพื่อที่จะแจ้งโปรโมชั่นให้กับลูกค้า แล้วก็เลือกแบบการ์ดนะคะ เหมียวก็จะเลือกเป็นสินค้านะ แล้วก็เลือก จากนั้นนะคะก็มาทำทีละหนึ่งอัน โดยการตั้งชื่อ ใส่ข้อความแบนเนอร์ตรงนี้ ก็อย่างเช่น เซตผิวโก เป็นต้นนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพ มันจะได้ขนาดสัดส่วนประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็มาใส่ชื่อการ์ด อันนี้เหมียวก็จะใส่ราคา หนึ่งหกเก้าศูนย์ นี่ ปกติ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ใส่คำอธิบายไปว่า เซตนี้มันมีอะไรบ้าง มีโฟม มี anti melasma แล้วก็มี oil เซรั่ม นะคะ ก็ใส่อธิบายรายละเอียดไปไม่เกิน หกสิบ ตัวอักษร จากนั้นก็มาใส่ราคา แล้วตรงนี้ก็มาใส่ อาจจะใส่คลิกสั่งซื้อเลย แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็นลิงก์สำหรับการสั่งซื้อสินค้า ลิงก์เอามาจากไหน ลิงก์ก็เอามาจาก ไลน์ ไลน์ ลิงก์ของเรา สินค้าของเรานะคะ แต่ละสินค้ามันจะมีลิงก์อยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำ ไลน์ My Shop ก็สามารถใส่ลิงก์เป็น Line OA ของเราก็ได้นะคะ ก็สามารถใส่ลิงก์เป็น Line OA ของเราก็ได้ ในที่นี้เหมียวจะใส่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าใน Line My Shop นะ เหมียวก็ไปคัดลอกลิงก์ของ Product ตัวนี้มานะคะ แล้วเหมียวก็เอามาใส่ จากนั้นก็กดบันทึก อ๋อ ตรงนี้นะคะ หน้าสุดท้ายให้ใส่ซะหน่อย สอบถามเพิ่มเติม นี่ เหมียวยินดีบริการอะไรเป็นประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็เลือก เป็นลิงก์ร้านค้าเรา ตัวนี้ก็ใส่ลิงก์ร้านค้าเราปกติเลย หรือว่าจะใส่ลิงก์ที่เป็น Line OA ของเราก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้อาจจะเพิ่ม เพิ่มรูปของเราขึ้นมาในหน้าตรงนี้สุดท้ายนะคะ อัปโหลดรูปของเรา นี่ ถ้าใครอยากได้การ์ด message ที่มันมีเยอะๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มอยู่ตรงมุมขวาตรงนี้เพิ่มการ์ด แล้วก็ทำไปอีกเรื่อยๆนะคะ อ่า ในที่นี้เหมียวทำเป็นตัวอย่างให้ดู อันที่เหมียวทำเสร็จแล้วคืออันนี้นะคะ เหมียวก็จะมีหกการ์ด message เลย แล้วก็การ์ดปิดท้าย อันนี้เป็นตัวอย่างที่เหมียวสร้างการ์ด message นะคะ นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันสร้างการ์ด message เสร็จแล้ว คราวนี้เวลาที่เราจะเอาไปโชว์ลูกค้า เวลาที่เอา เวลาที่เราจะเอาไปโชว์ลูกค้า สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นสิ้นเดือน สอบถามเพิ่มเติม หรือคลิกสั่งซื้อ เนี่ย ตรงเนี้ย มันคือการบรอดแคสต์ สร้างบรอดแคสต์ตรงเมนูบรอดแคสต์ตรงนี้ ซึ่งตรงเมนูบรอดแคสต์ตรงเนี้ย ก็เลือกเพื่อนทั้งหมด แล้วก็บรอดแคสต์ตอนนี้ ส่วนตรงเนี้ยให้เรามาเลือกอันสุดท้ายการ์ด message แล้วเราก็เลือกการ์ด message ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ นี่ มันก็จะมีตัวอย่างโชว์ขึ้นมาให้ดูว่าการ์ด message อันนี้เป็นยังไง แล้วจะเป็นอย่างนี้ เอาไปโผล่ที่ลูกค้านะคะ แล้วทีนี้ให้เราเพิ่มมาอีกอันหนึ่งเป็นข้อความ จะเป็นข้อความนะคะ แล้วเราก็สวัสดีทักทายลูกค้า ข้อความให้สลับขึ้นข้างบนและการ์ด message อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะได้แล้ว พอเราทำเสร็จนะคะ ก็ให้เราไปคลิกส่งตรงนี้ มันก็จะส่งข้อความไปยังลูกค้าหรือเพื่อนทั้งหมดที่แอดไลน์ Official ของเรา แค่นี้เองค่ะ เป็นวิธีการสร้างการ์ด message ที่เป็นการ์ดสินค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ